สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ EP นี้นะคะเราจะพาทุกท่านค่ะมาชมคอนโดมิเนียมกันบ้างในย่านของฝั่งบางบอนค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่โครงการนี้แล้วค่ะ กับโครงการ Modern condo ค่ะ ที่นี่นะคะอยู่ในแขวงและเขตบางบอนกรุงเทพมหานครค่ะ หรือว่าสังเกตง่ายๆเลยนะคะ เดินทางจากเส้นเอกชัยบางบอนค่ะ เข้าซอยกำนันแม้น 3 นะคะ หรือว่าอีกหนึ่งจุดค่ะที่สังเกตได้ง่ายเลยก็คือนะคะ อยู่ตรงข้ามกับวัดสิงห์นั่นเองค่ะ ใครที่อยากจะได้คอนโดมิเนียมนะคะ ที่อยู่ในย่านของบางบอนเข้ามาชมใน EP นี้ได้เลยค่ะ ส่วนโดยรอบของคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ อยู่ใจกลางชุมชนเลยค่ะ มีทั้งห้างสรรพสินค้าและตลาดนัดด้วยนะคะ เอาเป็นว่าพูดขนาดนี้แล้ว อยากจะรู้ว่าห้องจะน่าอยู่ขนาดไหน ตามโบเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับห้องที่โบจะพามาชมกันนี้นะคะ อยู่ที่อาคาร C ค่ะ ชั้น 5 ห้องเลขที่ 58/139 ค่ะ ส่วนในห้องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้องเปล่าค่ะคุณผู้ชม ขนาดพื้นที่ห้องนะคะอยู่ที่ 30 ตารางเมตรค่ะ เดินเข้ามาปุ๊บนะคะ ฝั่งขวามือจะเป็นพื้นที่โล่งแบบนี้ ซึ่งคุณสามารถ built in เฟอร์นิเจอร์ได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลยค่ะ สามารถทำเป็นมุมรับรองแขกก็ได้นะคะ ตรงนี้วางโซฟาแบบไซส์ขนาดใหญ่เลยค่ะ หรือว่านะคะข้างๆกันตรงนี้ค่ะ คุณอาจจะวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารทำเป็นโต๊ะทำงานนะคะ หรือว่าห้องนี้คุณสามารถ built in นะคะทำเป็น walk in closet แบบแต่งตัวได้แบบจัดเต็มเลยค่ะ และที่ติดกันตรงนี้ค่ะ ในมุมด้านนี้เลยก็คือจะเป็นระเบียงห้องนะคะ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถตากผ้าหรือว่าทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้ค่ะ ถัดมาฝั่งนี้กันบ้างค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่โบแนะนำนะคะว่าคุณสามารถ built in ตรงนี้ทำเป็นที่นอนหรือว่าวางเตียงแบบไซส์ขนาด 6 ฟุตใหญ่ ๆ ได้เลยนะคะ และก็ที่สำคัญเลยค่ะ เขามีติดวอลเปเปอร์ไว้ให้บางส่วนแล้วนะคะ จะวางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเพิ่มเติม หรือว่าวางตู้เสื้อผ้าแบบไซส์ใหญ่ ๆ ก็ยังมีพื้นที่เหลือ ๆ ด้วยสำหรับห้องนี้ค่ะ หน้าต่างเขาจะเป็นหน้าต่างกระจกแบบบานใหญ่ ๆ แบบนี้ คุณสามารถเปิดรับแสงธรรมชาติ แล้วก็รับลมธรรมชาติได้อย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าห้องนี้อยู่ถึงสูงชั้น 5 เลยค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะ ในห้องนี้ค่ะ ก็จะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ
การเดินทางไปยัง Modern condo เริ่มต้นที่หน้าแมคโครกาลปพฤกษ์ขับตรงไปประมาณ 1.3 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยกำนันแม้น จากนั้นขับตรงไปอีก 1 กิโลเมตร เพื่อเลี้ยวขวาเข้าซอยกำนันแม้น 3 ขับตามทางต่อไปอีก 250 เมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจกันไหมคะสำหรับ Modern condo ห้องที่โบพามาชมกันวันนี้ค่ะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ หรือว่าอยากจะลองเข้ามาชมสถานที่จริง สามารถพิมพ์นัดหมายเวลากับเราได้ค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และเราไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ เรายังมีบ้านและคอนโดมิเนียมให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ และยังมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ครั้งหน้าโบจะพาไปชมที่ไหนกันบ้าง ติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ